เมื่อชีวิต ยังรักที่จะฝัน และบอกกับใจทุกวันที่ผ่านมา ด้วยปีกแห่งฝัน จะโบยบินไปถึงฟ้า หวังจะไปให้ถึงในสักวัน กว่าชีวิต จะพ้นไปอีกวัน อีกกี่ความฝันที่ฉันจะไขว่คว้า อีกกี่คำถามที่รอคอยการค้นหา แล้วถึงรู้ว่ามัน ไม่มีจริง โลกแห่งความจริง ฉันเป็นเหมือนคนตาบอด โลกแห่งความฝันฉันมองเห็นวันที่สดใส แต่ในวันนี้โลกแห่งความฝันทอดทิ้งฉันไปไหน โลกไม่สดใสเหมือนวันก่อน กว่าจะรู้ชีวิตคืออะไร กว่าจะรู้หัวใจคงอ่อนล้า เฝ้ารอความฝัน ให้ตกตะกอนช้าๆ เพื่อให้ฝันชัดเจนและเป็นจริง โอ้
อ๋อ
ค่ะ
ตกใจทำไม นี่ จะแชทกับเพื่อนแม่ไม่ว่าอะไรหรอก
แม่มีอะไรปะคะ
นี่ไงแม่เอาหนังสือติวมาให้นี่ปอต้องเริ่มอย่างจริงจังแล้วนะ
ค่ะแม่
พักนี้เป็นอะไรหรือเปล่า นอนก็ดึกข้าวปลาก็ไม่ค่อยยอมกิน ไม่สบายหรือเปล่าแม่พาไปหาหมอไหม
อ๋อไม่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 ปอไม่ได้เป็นไรค่ะแม่สบายดีค่ะ
อย่าประมาทนะ คนเครียดไม่รู้ตัวก็มี แม่ไม่อยากเห็นปอเป็นอะไร ไปกินข้าวกันดีกว่าปะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวปอตามไปค่ะ
เร็วๆล่ะ
พี่เตอร์ช่วยด้วย แม่เหมือนจะเริ่มสงสัยแล้วว่าปอเป็นอะไร ทำไงดีอะ
เต้ยถ้าโปรเจกต์ของเอิร์ธเสนอผ่านเนี่ยนะประเทศของเราเนี่ยจะประหยัดพลังงานได้เยอะเลยแหละ นี่ ฟังอยู่ปะเนี่ย
ฟังดิ
ทำหน้าเครียดแบบนี้ แปลว่าวิธีการ present ของเอิร์ธเนี่ยมันยังไม่ผ่านแน่เลยงั้นไม่เป็นไรรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวหยิบให้ดูก่อน
เฮ้ยเอิร์ธไม่ใช่อย่างนั้น คือ เต้ยคิดเรื่องอื่นอยู่อะ
คิดอะไรอะฮะ โอปอโทรหาเต้ยทำไม มีอะไรกันหรือเปล่าแล้วทำไมไม่รับ
เฮ้ยพรุ่งนี้เอิร์ธ present กี่โมงเหรอ
ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องเลยนะ สรุปว่ามีปัญหาอะไรกัน ทำไมไม่บอกเอิร์ธ นี่คาใจนะ
คือเอางี้เดี๋ยว พรุ่งนี้เต้ยจะบอกเอิร์ธทุกอย่างเลยนะแต่ว่าหลังจากที่เอิร์ธ present เสร็จแล้วก็แล้วกัน เต้ยก็ไปถ่าย เอ็ม วี นิกที่ร้านพี่โขมอะยังไงเอิร์ธก็ตามมาแล้วกันนะ
เต้ย สรุปมันเรื่องดีหรือไม่ดีเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้นะเซาซี่อยู่ได้นั่งดิ นั่ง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 นะเต้ยบอกให้นั่ง เออ เฮ้ยเดี๋ยวไปหยิบให้เดี๋ยวไปหยิบให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
จับชาย
เห็นเธอพูดภาษาอังกฤษสักคล่องเลย ฉันนึกว่าจบจากเมืองนอกมา
จบที่ไทยนี่แหละค่ะ แต่ว่าตอนมปลายเชอแตมเคยไป work and travel อยู่ที่อเมริกาอยู่ปีนึงค่ะ
แล้วตั้งแต่โดนไล่ออกไปเนี่ย เธอไปทำงานอะไร
ไปช่วยงานเพื่อนนะคะ เป็นพิธีกรอยู่ตามอีเวนต์
เอ่อ ตอนนี้ เฌอแตมเขายุ่งมากเลยนะครับพ่อ ยุ่งกว่าตอนที่อยู่บริษัทเราอีกครับ
แล้วพ่อแม่เธอทำงานอะไร อยู่ที่ไหน
คุณพ่อเป็นคนกรุงเทพค่ะ ทำบริษัทรับเหมาก่อสร้าง ส่วนคุณแม่เป็นคนชลบุรี เปิดร้านสปาอยู่ที่นั่นค่ะ
อ้าว แล้วนี่พ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันหรอกเหรอ ไอ้ที่ฉันถามเนี่ยไม่มีอะไรหรอกนะ ฉันกลัวว่าเดี๋ยวเจ้ายุทธเนี่ยได้ลูกกลับมา เธอก็จะต้องเลี้ยงหลานฉัน ฉันถึงต้องสอบถามถึงที่มาที่ไปแล้วก็พื้นฐานครอบครัวของเธอแค่นั้นเอง
คุณพ่อกับคุณแม่แตมเลิกกันไปตั้งแต่แตมเรียนม.ต้นแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าท่านยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะ ยังปรึกษากันอยู่ ส่วนตัวเฌอแตมเอง ก็ไม่เคยรู้สึกว่าขาดอะไรเลย
เออพ่อครับผมให้ทนายรวบรวมหลักฐานยื่นฟ้องลูกแพรแล้วนะครับ แถมเขายังบอกอีกด้วยครับว่าเรามีโอกาสชนะ
เจ้ายุทธ ไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ แกก็รู้คดีแบบนี้ส่วนมากเนี่ยคนเป็นแม่เขาจะได้เปรียบ และส่วนไอ้เรื่องที่แกจะไปคบกับใครเนี่ย ฉันไม่ว่าหรอกเพราะโตๆกันแล้ว แต่ถ้าหากว่าฉันไม่ได้หลานของฉันกลับคืนมาเพราะเรื่องของแกเนี่ย แกจะหาว่าฉันใจร้ายไม่ได้นะยุทธ
ทานข้าวดีกว่าครับ
นี่พี่ก๊อฟครับอย่าด่าสิครับพี่นี่ผมกำลังแก้สไลด์อยู่นะครับแต่ว่ายังไงเนี่ยรบกวนพี่ปริ้นให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับพี่แค่นี้นะครับ โอ้ย แม่งอะไรตอนนี้เนี่ย ปอ พี่ยืมใช้คอมหน่อยนะ
พี่เอิร์ธเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปอเปิดให้
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่ไม่ได้ไปโพสต์ Facebook เราเล่นอยู่แล้ว เมื่อกี้มันยาอะไรอะ
ยาแก้สิวอ่ะ มีเพื่อนบอกว่าดีก็เลยจะลองดู
แต่ปอไม่ได้เป็นสิวนะ
อ๋อปอสั่งให้เพื่อนอ่ะมันฝากมา พี่เอิร์ธจะรีบใช้คอมก็รีบรีบใช้ดิเดี๋ยวปอจะใช้ต่อ เร็ว
นี่ ทำไมต้องมายืนคุมพี่ด้วย มีอะไรเปล่า
เปล่าไม่มีรีบ เร็วๆดิช้า
แน่นะ
แน่ปอจะใช้คอมแล้วพี่เอิร์ธเร็วๆ
ตัวนี้มันแปลก
อ่าเออเออ
หล่อเฟี้ยว
ใช่ไหม เสร็จยังวะ ไกลแล้วมึง
มันกี่โมงเนี่ย
มึงจะไปยืนกดดันอะไรกูนักหนาเนี่ยฮะมึงตื่นเต้นหรือไงมึงเป็นอะไรเนี่ยฮะ
ตื่นเต้นบ้าเลยพี่พี่ทำอะไรเนี่ยคนเขารอถ่ายเต็มไปหมดเนี่ยลุก
กูแต่งอะไรนิดเดียวไม่ได้ไงวะ
โอ้ไม่ต้องรอ
กูโถนานๆมันจะเอามามา
ลุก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 
กดดันกูอยู่ได้เว้ย
โอ้พี่นี่ผมนี่มืออาชีพนี่ทำเลยเพื่อน
โอ้ยมืออาชีพมือจะปัดหลังมือเลยมืออาชีพร้านก็ร้านกู นี่มันทำผมให้มึงอีกแล้วใครกำกับไอ้ต้อยกำกับมึงไม่เอาไอ้ตามมาเล่นเป็นนางเอกเลยวะ
อุ้ย ชวนมาพี่มันไม่มา
มา
อืมเนี่ยพี่พี่จะอะไรนักหนาเนี่ยค่ายเพลงอินดี้เนี่ยมีเงินจ้างน้องเนลลี่เขาเป็นนางเอกก็ปูนแล้ว
มันกระจอกอะไรขนาดนั้นเลยหรือวะไอ้ค่ายอินดี้มึงฮะ
ลอยวะ
โอ้
พี่นิคะ น้องลิลลี่พร้อมแล้วนะคะ หน้าเซ็ตพร้อมหมดแล้วค่ะ
โอเคครับ
เชิญเลยค่ะ
ไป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  ไปดูหน้าซิ
ครับพี่
คุณผู้กำกับครับ ก็จะถ่ายกันแล้วครับไม่ลุกขึ้นไปถ่ายอะครับ อะไรเต้ย
มาแล้วพี่ มาแล้วพี่ โอ้หัวหัวยุ่งมากเลย
โลโลเอา เอาเอาเอาเป็นอะไรเป็นเป็นอะไรเนี่ยทำไมดูเหม่อลอยดูใจลอยจังวะ
คือ มันมีเรื่องที่ต้องบอกเออแต่ยังไม่ได้บอกอะพี่
มึงท้องเหรอ
ไม่ใช่เต้ยนะพี่ไม่ใช่
ไม่ใช่เต้ยแสดงว่ามีคนท้อง
เอ้
เต้ยเดี๋ยวใครท้องเนี่ย
ย ท้องอะไรพี่โขโง่หลบพี่จะบังประตูทำไมเนี่ยยืนบังตลอดเลยพี่พี่ไปหาที่นั่งไป
ใคร
เฮ้ยพร้อมนะพร้อมพร้อมพร้อมเอาเลยนะพร้อมนะน้องนะเฮ้ยถ่ายแล้วถ่ายแล้วมา